เสียงมันเมนคิดว่า มาแล้ว
เขาอยู่ไหนกัน
ไม่รู้เหมือนกันผมก็เพิ่งมา
น้องแนนล่ะ แนนมาหรือยัง
กันแล้ว
โอเค น้องดอกไม้สวัสดีจ้า น้องดอกไม้
นั่นน่ะนั่นน่ะจับแก้วเบียร์ชนหน่อย
โอ้โห
แล้วจับเบียร์
แก้วเบียร์ชนหน่อยแล้ว
เอาสิ
ลูกเขยหน่อย
ลูกเขย
ไอ้ตุ่มนั่งหัวโต๊ะ
ยาย
เขายกไป
อร่อยไหม
อ
ร่อยค่ะ
ไปเลยงานนี้วันเกิดยายบ๊ายบายบายยกมือขึ้นหน่อย
เมาดีฟเมาดีฟ
อ่ะ
เมาดีจวดเหรอ
จวดแม่โอ้ยออกเสียงออกเสียง
จวดจ้าสิเห็นเมย์หน่อยดิเห็นแม่เมย์หน่อยดิ
แม่กุญแจรถเราอยู่ไหน
เอามาหมดแล้ว
กระเป๋ารถเราอยู่ไหน
ก็อยากพาอ้อมเนาะ พาอ้อมเยอะๆหน่อยนะโชเฟอร์ อยากขี่
พาออกมาซานไปสวนสัตว์เลยไหมล่ะ
โอ้โหเอาไปทางนู้น
อุ้ยเป็นตะตกแผลจับดีๆเด้ออุ้ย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 
นั่นถนนนะคะ เอาพี่คนหล่อคนขับด้วยสิไอ้
นี่ไงเห็นอยู่ ยาย
ยายบ๊ายบายดิ
บ๊ายบายสิ
น้องเมย์หน่อย
นี่แหละค่ะฝั่งขวาสุดค่ะ
นี่ร้านจวดนะคะ
เออ ดีใจจังเลยที่ออกเสียงถูกแล้ว Happy birthday คุณยายนะคะ
คุณยายไม่เข้าไปใช่ไหมจะไปทำงานใช่ไหม
เอา น่ารักจริงๆเอออย่าฟ้าวลงยังว่าประทันฮอตอยู่
เอาไอ้จะไปเข้าไปไหม
ไปเลยค่ะ
ให้แม่หน่อย
ไหนบอกเขารถเราอยู่ไหนมี
แม่อย่าไปค้ำออกพี่เขาจะไปแล้ว
ไหนเอาคันไหนมารถแดงนั่นเหรอ
นี่ไง
นี่ไงเอามินิมา กุญแจรถอยู่ไซคุณยายวันนี้วันเกิดเหรอ
อันนี้วันเกิด
ครบรอบอายุกี่ขวบคะ
82เริ่มเขา83แล้ว
เอาสรุปว่า83เหรอ
เขายังไม่ถึง
เอายังไม่
เริ่มเข้า
เอา <laughs> ก็83วันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออไป13วันนี้เขาไปแล้ว
เออ ก็83ไง
82กัน1 วัน
83ขวบ
ขาโต้เร็วๆเผาเลยขาโต้
อย่าให้มั่งนะ
มีแบงค์พันสักใบไหมเอามาโยงเนี่ย
ก็คือเป็น
ไง
จะได้ดูเยอะ
เออเอาแบงค์พันน้ำ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ๆลงมาอยู่ข้างนี้
Happy birthday to you
หนูควรจะถ่ายรูปอ่ะหนู
คุณยายอายุ 83 ขวบแล้วนะคะปีนี้
38จ้า
38 นะ เอารับเรายาย ยายรับแล้ว
อธิษฐานอธิษฐานเป่าเค้กก่อน
สาธุวันนี้วันเกิดแม่วันที่
แค่วอมอย่าหลุดเด้อ
วันที่14
ให้เราเว้า
แล้วก็บอกเรานี่ไง
เอากระพากันว่าพนอ
อธิษฐานเอาอยากได้อะไร
อยากได้อะไร
อยากได้อะไร
ยายอธิษฐาน
ไม่อยากได้อะไรขอให้มีอายุวันนะสุขภาละ
เออ
จะเริญรุ่งเรืองกับลูกกับเต้าเป็นนาน
หลานรวยเฮงกันไหม
ๆให้ลูกให้หลานรวยๆเฮงๆกันทุกคน
สาธุ
เอาเป่า
โอ้โหได้เงินเยอะเลยนะเนี่ย
เป่าสิ
เป่าเลย
เป่าเลยเป่า
เนี่ยไม่เข้าหรอกมันมีอ่ะ
ตากล้องไงได้ยินเสียงก็พอแล้ว
เอาลูกเขยมาปลูกก่อน
ให้มีความสุข
ยายดอกไม้เอ้ย
สุขภาพแข็งแรง อยู่กับลูกกับหลาน 50 ปี 100 ปี
ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน
125 ปี
อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้
สาธุ
ให้อยู่อีกสัก100 ปี
120 ปีไป
แล้วก็ทำไมไม่มีเงินแบบอาม่าเขามั่ง ให้แบ่งลูกหลานคนละ100 ล้าน200 ล้าน
เป็นคน
มาหอมแก้มบาทหนึ่งดิ
ได้เป็นผู้เป็นคนมาตอนนี้ก็พอ
30,000 บาทนะครับ
ทุกยากตะกี้ตะกอนนะ
เอาอย่าเอามันห้องให้เนี่ย ตายเลยเนี่ยมีเอ้ยกูคนมาเด้อให้อยู่ดีมีแหง ให้ เสาเจ็บเสาปวดปวดอันใดก็ให้หายไปมื้อนี้วันนี้ เจ็บอันใดก็ให้หายไปมื้อนี้มื้อนี้ ให้หยุดการเจ็บปวดให้มีแต่ความ สุขความบานซื่นใจตื่นขึ้นมาก็ให้มีความสุข ให้มีความสนุกรื่นเริงร้องเพลงให้ลูกให้หลานฟัง
ไหนร้องเพลงพี่ยาย
กินข้าวแซ่บๆมื้อนี้ต้องร้องเพลงให้ฟังกันฉันบ่ยอมมื้อเนี้ย
เอาเพลงอันนั้นมาเพลงพระพุทธเจ้านะมา
เออเอาร้องเพลงอันใดก็ร้อง
อยู่พุ่นนะมันจำบ่ได้อยู่
เออ
อยู่บนนางได้อยู่นะ
นี่เด้ผู้แค้นให้แม่100,000 บาทได้เนี่ยเด้อ เฮีย100,000 บาทเลขอะไรล่ะแม่เน้นปูเลยแม่ เลขอะไรล่ะ
อันนี้
โอ้เลข9พอดี
เอาอันนี้มาตัดให้กิน
849คนน่ะโอ้8เลขที่แก
อยู่นะอันใบร้องเพลงอ่ะ
เลขที่4
เอาจะกินหัวยายนะ
ไหนล่ะ ไหนล่ะ อันไหน อันนี้บอก
อันได้ก็เอา
ตัดเรียง
เออ เอาตังค์มาแม่ตังค์ เออ แม่ใหญ่เอ้ย
แม่ผูกแขนให้ยาย
มีความสุขมากๆ นะ
คนผูกก็ผูกไป
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
วันนี้คนกินก็จะกิน
โอ๊ย
อยู่กับลูกกับหลานไปอีก 100 ปี 1,000 ปีนี่เด้อ
กิน
เฮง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  หวาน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 
เอาไว้ครึ่งหนึ่งเด้อ
อ่ะ ผูกแขนเหมือนเด็กน้อย
อ๋อ ทำไม
ไม่ ไอ เอาแบงค์พันวางบน แล้วก็ถ่ายให้มันเป็นปึกอะนะ
อ๋อเหรอ
โอ้โห
ต้องถ่ายก่อน เดี๋ยวก็ตอนจะอัปโหลดก็พิมพ์ข้อความ
ไม่ใช่ ไม่แบออก ให้มันเป็นปึกเดียวแหม เออ วางบน
ถ่ายก่อน
เดี๋ยวเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เอาไว้ให้น้ำโมเป่า
มีแต่ความสุขความเจริญ
เอา ตุ๊กตาเธอ
คุ้มครอง ให้เจ็บให้ป่วยให้ไข้
สาธุ
นี่วันเกิดนะคะ นี่คุณลูกเขย
ก็
เมก่อน
คนผูกก็ผูกไป คนกินก็
นอนถ่ายคนกินหน่อยพี่ไอ้
คนกินกินก่อนเพื่อนเลยนะ คนบ่อยาก
ยายวันนี้
วันเกิดยาย กินแทนยาย ยายกินไม่ได้หรอกเบาหวาน
แล้ว เอาคุณดวงไปไหนล่ะ รีบมาเลย
เอา
ไปหลานสาว เอา เอา เอา
เอาดวง
ช้อนมาหน่อย คุณดวง
เอาผูกแขนให้ยายแล้วดิ
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลาน เป็นที่พึ่งของลูกหลานเด้อ
อ้าว
สาธุ
ของไหนของยายตุ้มวะ
ให้มีแต่
ของไหนของป้าตุ้ม
ใบเดียว
ไม่มี
ของป้าตุ้มวะ
ด้วย ขอให้แข็งแรงแข็งแรง
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยนะน้อง
เอา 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 บ๊ายบายเลยวันดวงวันเกิดเลย บ๊ายบาย
แต่ที่มันจะมะพร้าวอ่อนของเราเนาะ
เกิดบ๊ายบายมาซะ
อันนี้คืออะไร มะพร้าวแก่เหรอนั่น
ก็กินนานๆเจอมะพร้าวแก่
กินด้วยกันนะ